ที่แล้วนะครับที่มีประเด็นเรื่องน้ำเทินว่าอนุรักษ์ปลากวนไม่อนุรักษ์นะครับ ผมไปหาเอกสารมาแล้วนะครับ สัตว์น้ำสิบชนิดนะครับที่เป็นคุ้มครองนะครับที่สปปลาวนะมีปลาบึกมีปลาเทพา มีปลาเสือตอ มีปลาม้าเกล็ดเล็ก มีปลาเทพา มีกระเบนราหู มีกระโห้มีอีทุก มีตูนา มีสากน้ำจืดนะครับ และสุดท้ายที่เป็นประเด็นก็คือชื่อลาวมันเขียนว่าปลากวนนะครับ แต่ว่าชื่อภาษาอังกฤษคือ black snakehead ชื่อวิทยาศาสตร์ ไม่ว่าใครจะเรียกอะไรก็ตามนะในภาษาท้องถิ่นเรียกปลากวนปลาค้ออะไรก็ตาม เขียนว่า Channa melasoma คือปลาช่อนดำและลูกมันก็คือปลาช่อนดำแต่ชื่อเรียกว่าปลากวน คนก็เลยอาจจะสับสน แต่ว่าสามสิ่งอ่ะสามสิ่งอ่ะมันบ่งบอกว่าเป็นปลาช่อนดำแล้ว ยกเว้นชื่อลาวมันเขียนว่าปลากวนนะครับซึ่งผมก็เลยคิดว่ามันน่าจะเป็นปลาช่อนดำเพราะว่าปลาปลากวนน่ะชื่อภาษาอังกฤษมันคือแม่โขง snakehead หรือ blue eye snakehead นะครับแล้วก็ชื่อวิทยาศาสตร์คือ Channa aroflamen ซึ่งมันไม่ใช่ในเอกสาร ในเอกสารมันคือ black snakehead Channa melasoma และรูปมันก็คือ Channa melasoma เป็น black snakehead ผมก็เลยคิดว่าชื่อภาษาลาวอ่ะมันทำให้สับสน แต่ สาม อย่างมัน confirm แล้วว่ามันคือ black snakehead ไม่ใช่ปลากวนนะครับ อาจจะเป็นที่น้ำเทินเขาสร้างกฎขึ้นมาเองว่า ตรงนี้อนุรักษ์ปลากวน หรือเจ้าหน้าที่อาจจะสับสนเพราะชื่อลาวมันชื่อว่าปลากวน แต่สามสิ่งอ่ะชื่อวิทยาศาสตร์ชื่อภาษาอังกฤษและรูปมันคือปลาช่อนดำซึ่งหายากกว่าแน่นอน